อีกหนึ่งอุทยานที่มีความสำคัญเช่นกันคือ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย แต่เดิมบริเวณนี้ชื่อเมืองเฉลียง ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นศรีสัชนาลัยในสมัยราชวงศ์พระร่วงครองกรุงสุโขทัย และได้สร้างเมืองขึ้นใหม่เป็นศูนย์กลางการปกครอง แทนเมืองเฉลียง จากการประเมินของกรมศิลปากรนับว่าปัจจุบันอุทยานแห่งนี้มีการต่อเติมโบราณสถานจากสภาพเดิมน้อยกว่าที่ใดและยังคงรักษาภูมิทัศน์ของเมืองประวัติศาสตร์ไว้ได้ครบถ้วน อีกทั้งได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก ร่วมกันกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเช่นกัน ภายใต้ชื่อว่า เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ภายในบริเวณอุทยานมีโบราณสถานและโบราณวัตถุทั้งหมด 283 แห่งสำรวจพบแล้ว 204 ซึ่งมีวัดที่อยู่ทั้งในกำแพงเมืองและนอกกำแพงเมืองหลายวัดด้วยกันเช่น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหารเป็นวัดสำคัญตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงสมัยธนบุรี และวัดแห่งนี้ยังเคยเป็นที่สรงน้ำมูรธาภิเษกซึ่งเป็นพิธีที่จัดขึ้นสำหรับพระเจ้าแผ่นดินใหม่ ที่จะขึ้นเสวยราชสมบัติโบราณสถานขนาดใหญ่ที่ยังปรากฏร่องรอยให้เห็นคือ ปรางค์ประธาน ภายในองค์ปรางค์มีสถูปรูปดอกบัวตูม ที่บรรจุของสำคัญที่ชาวบ้านเรียกว่าหัวใจพระพุทธเจ้า ต่อกันด้วยวัดช้างล้อมโบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์ประธานทรงลังกาที่ฐานเจดีย์มีช้างปูนปั้นยืนหันหลังชนผนังเจดีย์อยู่โดยรอบจำนวน 39 เชือก และช้างทรงเครื่องอยู่ตามมุมเจดีย์ทั้งสี่ทิศ วัดเจดีย์เจ็ดแถว มีความงดงามกว่าวัดอื่นในสุโขทัย ภายในวัดมีเจดีย์มากมายหลายแถว ทั้งที่เป็นศิลปะสุโขทัยแท้ และ ศิลปะแบบ ศรีวิชัยผสมสุโขทัย โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่า วัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐาน พระอัฐิของ พระราชวงศ์สุโขทัย ไว้ด้วยวัด นางพญาประกอบด้วยเจดีย์ ประธานเป็นเจดีย์ทรงกลมวัดชมชื่น สิ่งสำคัญ ในวัดคือมีการขุดพบ สุสานโครงกระดูกมนุษย์โบราณ ที่มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ก่อน ชุมชนยุคสุโขทัยราวๆพุทธศตวรรษที่ 9 เป็นต้นมาปัจจุบันได้ก่อสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ เปิดคลุมหลุมที่ขุดพบ เพื่อจัดแสดงโครงกระดูก ในลักษณะต่างๆ สามารถเข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่ 8.00 17.00 น. นี่ครับ พระลีลาสุโขทัย นี่คือพระผงสุพรรณนะครับ